สวัสดีค่ะ เจอเกสุดาแดงตองไซ เจอเล่นเจอปะปุกค่ะ เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่ที่6ตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ ปัจจุบัน ฉันเป็นเกษตรกรค่ะ ปลูกผัก มีโคกหนองนาแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์จากใบหญ้าแพรกค่ะตามมาเลยนะคะว่าปะปุกปลูกอะไรมั่ง นี่ปะปุกปลูกกะหล่ำปลีนะคะ มีกะหล่ำปลีค่ะนี่นะคะ มีต้นหอมนี่มีดอกไม้ก็มีรายได้เสริมค่ะ ไปขายที่ลาดใต้โดดนะคะ ค่ะนี่มีขึ้นช่ายค่ะค่ะดีสำหรับเด็กคนมีพื้นที่น้อยนะคะ นี่ปลูกในกระถางได้ค่ะมีมะเขือ เทศค่ะ มีพริก นี่เลยเลยนะคะนี่เกิดอยู่ในกระถางนี่ค่ะ ค่ะมีมะเขือ นี่ในพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกได้ค่ะ ทุกคนปลูกได้นะคะแต่อีไปอีโปรอีเล่ตีกวางไปเลยก็ปะปุกตีโคกน้องหน้าค่ะ ค่ะตามปะปุกมาเลยนะคะค่ะถึงแล้วนะคะโคกน้องหน้าปะปุกมาเล่กันว่าปะปุกปลูกอะไรมั่งค่ะ ค่ะนี่เป็นหน้าข้าวนะคะ แล้วก็นี่ ปลูก ลูกเขือปลูกดีปลีค่ะโลดยาวไปเลยค่ะ ค่ะเดินตามมาเลยนะคะ ตามโรงกอบกลางนี่ค่ะปลูกหญ้าแฝกไว้ทำผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้ว ปลูกผักสวนครัวอะไรยังมีผักยืนต้นค่ะ มีปลาหน้ำหอมค่ะ มีลูกสว่าค่ะ นี่ตอนนี้กำลังเป็นลูกอยู่เลยค่ะ มีชะนามนะคะ มีปลาค่ะ มีมะละกอ ค่ะเนี่ยจากบางๆกับปะพุกก็มาอยู่ในแปลงนี้เลยค่ะ ทุกคน มีพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยปลูกได้หมดนี่ค่ะ ก็มีสับปะรดกันนะคะ ค่ะนี่กำลังออกลูกแล้วค่ะ มียาแฝกค่ะปลูกรอบตอนต้นไม้ค่ะเพื่อกันความชุ่มชื้นค่ะช่วงร้อนช่วงนี้ค่ะเนี่ยมีตอนเรียนนะคะ แล้วก็มียาแฝกรวมรอบค่ะ มีใบตำมั่งนะคะ แล้วก็นี่แซมลูกเขือค่ะย้ายมีพื้นที่ว่างนี่ใบราค่ะ แล้วก็มีม่วงนะคะ มีต้นนุ่นค่ะ ค่ะมีปักชีนะคะ มีปักชี มีปักโนค่ะ ใบบัวกรอกค่ะ แล้วก็มีเตยอ้อมนะคะค่ะมีดอกไม้นะคะ กินไม่ได้แต่ขายได้ค่ะเอาไปขายที่ร้านไตโดดนะคะซึ่งอีกฝั่งนี่ค่ะปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูค่ะเพิ่งเก็บพ้นใบสดๆร้อนๆนี่ค่ะเนี่ยตัดแตงเป็นแตงเช้าแล้วค่ะ มีแก้ววังโคนค่ะ มีดอกแก้ค่ะ แล้วก็มีวอเตอร์เกรสค่ะ ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยค่ะสามารถปลูกได้ พืชผักนี่40ว่าชนิดค่ะแล้วจากพืชสวนครัวแล้วก็มาเป็นไม้ต้นไม้ผล ก็มีสระน้ำไว้เลี้ยงปลาค่ะค่ะแล้วก็ยังมีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะแต่มาศึกษาในดูงานในแปลงป้าปุกค่ะมาจากจังหวัดสตูลมาจากจังหวัดสงขลาและกระบี่ค่ะแล้วก็มี มวลชนคนควนนุนแต่ว่าผ่านการบำบัดยาเสพติดของอำเภอควนนุนมาแล้วค่ะก็มาศึกษาดูงานในของป้าปุกค่ะ ค่ะเลยก็ช่วงโควิดเนี่ยค่ะป้าปุกก็ได้ตั้งโตที่หน้าบ้านนะคะหน่วยหนึ่ง ป้าปุกก็ได้แบ่งปันให้กับพี่น้อง ในชุมชนตรงนี้แหละค่ะคนป้านไปป้านมาก็ได้เอารีปรีเอาหลกเครือเอาพักที่ป้าปุกมีทั้งหมดเนี่ยค่ะได้ยิบเอาไปใช้กันค่ะเอาไปทำกับข้าวกันค่ะในแต่ละวันนะคะ ป้าปุกคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ลองมาปลูกกันเลยนะคะถ้าไม่มีเงินทุนสามารถไปกู้ได้แต่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะป้าปุกก็กู้มาแล้วเอ็นพ้นแล้วนะคะ